โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม ZAGTEEN เนาะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนการตั้งค่ายังไงให้ ตัดต่อลื่นๆนะครับผมเนาะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมฮะว่า ไอตัวเส้นแสดงการตัดต่อของเราเนี่ย มันเป็นสีเหลืองสีแดงนะฮะแล้วก็มันจะมีสีเขียวสีเขียวนั่นคือตัดต่อได้โคตรลื่นนะฮะแล้วก็สีเหลืองนั้นก็ระดับปานกลางมีกระตุกอยู่บ้างบางช่วงนะฮะสีแดงนี่คือค่อนข้างจะกระตุกอยู่บ้าง นิดหน่อยนะฮะคืออาจจะตัดต่อกระตุกอย่างเงี้ยบ้างนะ กดเล่นไปแล้วแต่ยังไม่เล่นเนาะประมาณนี้ซึ่งวิธีการแก้ไขนั้นมีอยู่3วิธีนะครับผมที่ผมแนะนำเนาะ วิธีแรกนั่นก็คือตรงนี้นะหน้าจอ Preview ปรับให้มันต่ำที่สุดที่ปรับได้นะฮะถ้ามันกระตุกเนาะ ปึ๊บหน้าจอ Preview เราก็จะ เบลอนิดหน่อยนะฮะถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ ทำการใส่เอฟเฟกต์หรืออะไรแบบต้องการใช้ความละเอียดเนาะก็มาปรับตรงนี้ได้นะฮะ มันก็จะเลื่อนลื่นๆเลยนะฮะเห็นไหมฮะกดเล่นปุ๊บมาปั๊บ อันดับต่อไปจะเป็นการ render คลิปให้มันทำการประมวลผลให้ก่อนเนาะ โดยการกด Enter นะฮะทีหนึ่งปั๊บมันจะ render ให้เรานะฮะ เพื่อให้เราตัดต่อคลิปได้ลื่นขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ ก็รอสักพักหนึ่งอยู่ที่ว่า วิดีโอของเพื่อนๆเนี่ย มันยาวหรือว่าซับซ้อนมากขนาดไหนเนาะ คลิปสั้นๆ2นาทีนะฮะ ก็รอแป๊บๆไม่นานมาก เห็นไหมฮะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมฮะตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวแล้วไอ้ตรงแดงๆเมื่อกี้ฮะก็ต้องลองดูว่าไอ้ช่วงแดงๆเนี่ยมันจะเขียวให้ไหม อ้าวเขียวแฮะเขียว แต่หลังจากที่เรา render ไปแล้วเนี่ยเมื่อเราตัดต่ออะไรใหม่มันก็จะเปลี่ยนคืนเป็นสีแดงหรือว่าสีเหลืองนะฮะ ซึ่งอันนี้เอาไว้แบบเวลาเราต้องการจะ preview ดูวิดีโอของเราว่าเอ๊ะมันสวยงามเสร็จสมบูรณ์แล้วหรือยังประมาณนี้นะครับผม การตั้งค่าในส่วนนี้เราจะมาเปลี่ยนการตั้งค่าในส่วนของการ setting โปรเจกต์ของเราว่าให้คอมพิวเตอร์หรือโปรแกรมเนี่ยมันทำงานโดยใช้ CPU หรือว่าการ์ดจอในการประมวลผลเนาะ มาที่ไฟล์ตรงนี้นะฮะเลือก Project Setting มาที่ General นะครับผม ตรงนี้มาดูตรงนี้ Render นะครับผมตรงนี้นะฮะ ในส่วนนี้ที่ผมตั้งค่าไว้นั่นคือจะใช้ Engine GPU ในการ Render นะหรือว่าการ์ดจอแยกนั่นเอง แล้วก็ในส่วนนี้ Engine Software Only นั่นก็คือ CPU ในการ Render นะครับผม CPU หรือว่าการ์ดจอแยกของเพื่อนๆนั่นไหนมันแรงกว่ากันนะฮะถ้า CPU ของเพื่อนๆมันแรงฮะ ก็เลือก CPU ถ้าการ์ดจอแรงก็เลือกการ์ดจอ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ชำนาญ ก็ลองเลือกปรับดูนะฮะ ปรับยังไงก็ได้ให้ไอ้ตรงเขียวๆแดงๆตรงนี้ให้มันเป็นสีที่ดีที่สุดก็คือเขียว รองลงมาก็เหลือง เลวร้ายที่สุดก็คือแดงนะฮะ โอเค ทีนี้ผมจะปรับเป็น render ด้วย CPU นะฮะ แล้วกดโอเคดู แดงเผือกเลยไหมฮะ ไอ้ที่เขียวๆนั่นก็คือที่เรา render มาเมื่อกี้เนาะ สรุปแล้วว่าผมควรใช้การ์ดจอในการ render ต่อไปเนาะ กลับมาเปลี่ยนคืนนะฮะ เป็นสีเหลืองแล้ว ถ้า CPU ของเพื่อนๆเป็น i9 หรือ i7 เนี่ยมันก็ ใช้ CPU ในการ render ได้สบายนะฮะ แต่ถ้าเป็น i3 เนี่ย ควรจะเปลี่ยนเป็นการ์ดจอนะฮะ ถ้าใครมีการ์ดจอแรงๆอยู่แล้วเนาะ อย่างเช่น 1060 6 GB นะฮะ คือการเริ่มต้นของการตัดต่อแล้วนะฮะผม ใครแรงๆหน่อยก็2060 3060ประมาณนี้ ก็ได้นะฮะ สำหรับการตั้งค่าก็มีอยู่ประมาณนี้นะ แล้วในส่วนของการทำ proxy อ้าวทำไมผมไม่แนะนำเหรอ เพราะว่า ส่วนใหญ่จะตัดต่อกันแบบนั้นแล้วเนี่ย มันชอบมีปัญหาตามหลังนะ คือแบบ เสียงมาไม่ตรงบ้าง แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เนี่ย แล้วเรามากดสลับปิดเปิด proxy เนี่ยมันชอบผิดเพี้ยน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เป็นเพราะอะไรเนาะ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะมี 3 วิธีหลักๆนะฮะผมที่ผมใช้อยู่เนาะ โอเคนะฮะผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหรือว่าคนที่รู้จักก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้นะฮะ โอเคนะฮะ ถ้าพูดผิดหรือว่าพูดเร็วเกินไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะผม สวัสดีครับ